สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไร่เปี่ยมสุขนะครับไผ่ชนิดนี้ก็คือไผ่ยักษ์พม่าหรือยักษ์น่านปักกิ่งใจแอนนะครับนี่คือตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับชื่อพฤกษศาสตร์ของเขาก็คือ Dendrocalamus giganteus นะครับ จุดที่เป็นจุดสังเกตของเขาก็คือเดี๋ยวจ่าจะพาไปดูหน่อตอนนี้เรามาดูก้านใบกันก่อนนะครับก้านใบของเขาจะเป็นในลักษณะนี้ นี่ครับ จะเป็นลูกศรขึ้นมานะครับ นี่แบบนี้ นี่ครับ จะเป็นลูกศรขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ลักษณะของใบใหญ่แบบนี้นะครับ สามารถห่อบ๊ะจ่างได้เลยนะครับ กอนี้อายุ3 ปีเข้า4 ปีโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเขาโตขึ้นเนี่ยเขาจะโตขึ้นอยู่ในเกณฑ์ ปีละ1 นิ้วนะครับโตขึ้นทุกปีทุกปีจากหน่อใหม่ที่เกิดขึ้นมา เดี๋ยวจ่าจะพาไปดูหน่อของเขาว่าหน่อของเขาเป็นลักษณะแบบไหนแต่ดูรูปทรงกออะไรก็จะประมาณนี้ครับผม ลักษณะของลำก็จะตรงสวยแบบนี้นะครับใช้งานได้หลากหลายนะครับไม้ดีมากแต่ต้องทิ้งไว้ จากตอนที่เขาเกิดเป็นหน่อนะครับทิ้งไว้ประมาณ3 ปีให้ลำมันแก่จนถึงขั้นตกกะนะครับจะเอาไปใช้งานได้ดีมากส่วนหน่อลักษณะของหน่อบินจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูหน่อสั้นๆกันว่าจะเป็นแบบไหน นี่ครับนี่คือหน่อสั้นๆ ที่กำลังขึ้นมานะครับจะเห็นว่าหน่อนี่มีฐานขนาดใหญ่มากแล้วก็หน่อนี้จะสร้างลำที่มีขนาดใหญ่ประมาณ4 นิ้วขึ้นไปนะครับซึ่งถ้าเขาโตเต็มที่แล้วเนี่ยเขาสามารถใหญ่ได้ถึง12 13 14 นิ้วนะครับ จากบนพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์แต่เราเนี่ยปลูกบนพื้นราบของจ่าเป็นพื้นราบนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ไหมก็ดินก็ถือว่าเป็นดินนาธรรมดาแต่ว่าก็ให้ปุ๋ยบ้างใบไผ่ที่ร่วงหล่นลงมาก็เป็นปุ๋ยของเขาไปนะครับดูหน่อ สวยมากครับ บอกไว้เลยนะครับว่าหน่อมีรสชาติที่อร่อยมากนะครับ เมนูที่แนะนำเลยก็คือต้มกระดูกหมูอร่อยมากสำหรับไผ่ยักษ์พม่าตัวนี้ครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ